จวด
บุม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 น้ำเจ๋งอ่ะ
ครับบัดนี้ตอนแรกครับพี่น้องมันนี่ก็เฮ็ดเมนูครับนี่น้ำก็เดือดแล้วครับนี่ต้มเอี้ยนครับต้มเปรตครับตำเครื่องผมก็ตำไว้แล้วครับนี่พวกตะไคร้ครับนี่ ใบมะกรูดครับนี่
เอาหอยใบเมียหอยใบเมีย
หอม กระเทียมครับนี่
หอยใบคนตลาหอยใบบ่
นั่นล่ะเบิ่งมันเฮ็ดล่ะ
บ่
เบิ่งมันเฮ็ดว่าเฮ็ดก็บ่คือ
เดี๋ยวตาไปเสียบไฟให้คุ้ยก่อน ให้มันเดือดก่อน ครับในน้ำก็เดือดได้ที่เด้อครับนี่เครื่องหอม ผมก็จะใส่ปลาไหลเลยครับนี่ โอ้เป็นตาเฉียบหัว โอ้ซ้ำนี่แหละครับนี่กำลังเสียบครับนี่ ผมบ่ได้แวะเด้อครับนี่ ผม เอาเกลือเลยครับห้วยเลยครับให้มันดิ้นครับ นี่ซ้ำนี่แหละครับนี่หวดเสียบครับนี่
ดูเข้าไป
มันจะพลอยครับนี่ โอ้ยครับหมดแล้วครับนี่เข้าเครื่องก่อน ครับพี่น้องนี่ก็เปื่อยเด้อครับนี่โอ้ เปื่อยแล้วครับนี่ ผมก็จะใส่ใบกะเพราเลยครับนี่ต้นหอมครับนี่ ผมมีแต่ผักซี่ครับพี่น้องปลูกผักซี่กำลังเกิดน้อยๆครับนี่โอ้ยแมงซ้อนดูดหมดครับฝนตกมานี่
มันเป็นก่อนเด้
ใส่ถั่วแดงน้อยๆครับพี่น้อง
ช่วยเด้
ใส่น้ำปลาครับนี่เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกลือครับ ฟ้าก็มืดครับนี่ตกวันหนึ่งหันก็ ไต่ตกครับองค์หนึ่งครับฝนเครื่องบ้านครับนี่ อุ้ยหอมเถอะลูกว่า ไป เข้าไปข้างใน ปลาจะใส่สม ผมสิใส่สมบักนาวเด้อครับมื้อนี้
แฮะ เหยียบบ่
เพราะว่า หมดแดงนี่คำแห้งแล้วครับ จวด ตุกตักเข้ามาไป นี่ครับ ต้มเปรตเอียนครับใส่ส้มบักนาวครับ นี่ครับตอนเอียนครับพี่น้องเปื่อยแล้วครับนี่ เป็นตาเสียบเถอะวะ ผมสิบ่ใส่ถ้วยเด้อครับพี่น้อง ผมสิใส่ถาดครับนี่เพราะว่าหลานน้อยก็มากินน้ำครับ บุ้ยครับนี่ตอนเอียนครับนี่
คุณนั่นดอกที่เรียน
นี่ครับโอ้ เสียบเสียบเด้อพี่น้อง
ผีเผาผีมาไข่บุตร
เหลือตัวหนึ่งครับนี่ เอียน6ตัวครับพี่น้อง จะเทน้ำเลยเด้อครับพี่น้อง จวด
บุ้ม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 น้ำเจ๋งอ่ะ
เสียบหลายบาท
น้ำป่า
เดี๋ยวคอยเอาน้ำไปเติม
เรียน
ครับเสร็จแล้วเด้อครับนี่
ตักเขา
กินข้าวน้ำกันครับหน้าบ้านพุ่นละครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันครับนี่ ต้มปลาไหลครับนี่
แต่เสียเว้ยแต่ว่ากิน
โอ้ยเสียบเสียบ
เจ้าก็กินวะ
ตัวนี้บ่แม่นปลาไหลครับนี่เป็นตอนตะไคร้ครับนี่ โอ้ย
อาตุอาจะลาตั้งน้ำใจถวยเขาสด
โอ้เสียบโอ้เสียบบ่
อี
ฮะ
เฮ็ดอยู่นะ
เพชรอยู่ไสบักพริกบ่มีนี่แหมเอิ้นสายานาม
ผมตลาดเขาไม่อะ
กับข้าวหม้อเดียวกันคือว่าข้าวใหม่
มันมีสองหม้อ
ทำไมแหละ
โอ้ย เสียบบ่รู้ว่า
แซ่บ
ครับตัวนี้เป็นตอนเลือดเด้อครับ
มันก็ต้นไม้ได้ละ
พี่ต้นเดือนนะ เอาเปล่า
ตุ๊กกี้ต้นไม้
พี่ต้นเดือนนะ
ก็บ่ได้แหวะเนาะก็เอาเกลือห้อยให้มัน
มันเดินเอาเสียคุยมันหยัง
ฮะ
หับไฟลำ หับไฟไป คอ เอาผักให้แน่ผัก
โอ้อยากกินผัก
ไอ้ตูเนาะ
ตาจะเอาต้นหอมใหม่เนาะ
กินผักดี
ผักสิ
เอา ครับหลานหน่อยกินผักดีครับ ต้นหอมครับ เอาคำใหญ่ๆเบิ้ง บั่มเลยไหม
ใหญ่ไหม หน่อยไป
คำใหญ่ๆคือตานี่บับ โอ้ยเสียบ โอ้ย โอ้
อาบน้ำให้
เอาพอกิน กินมันแล้วก่อนจังค่อยปาด เผ็ดบ่
เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวมื้อหลังตาจะผัดให้กิน อู้ มันยาวครับนี่ บื้ย มีแต่เนื้อมันเลยนี่ตัวใหญ่ๆ เล่นไปได้กินเลี้ยวตะขานน้ำอ่ะ นะ เอื้อนตากินต้มเย็นเนี่ย เอื้อนมา
ป้าปากแตก
เห็นว่าอีตู
ฮะ
นี่
ตีตาปากแตกคนว่า
เอา
นี่ตาปากเป็นตุ่ม
โอ้ยตาปากตุ่มแล้วตาถือเตือนตัวเนาะ
แต่
ตาไปตัดหญ้าถือเตือนตัวเนาะ
ตาถือแต่หนา
โอ้ เอาสดดังๆให้ตาฟังมึงดังดีบ่ เออเจ็บวะ
อันแจ้ง มาโดนตอน แม้ตอนมันตกไป อุ้ย
จับกินเลยนะ เออ
คำใหญ่อีหลีวะ
แต่ตอนมาถือ
นี่มีตัวตอนใหญ่ๆอ่ำเลย
โอ้ยกระหน่ำ
แนวเสียบแนวเสียบ โอ้ยมีแต่เนื้อเลยนี่
อืม
ต้มปลาไหล
อืม
นั่น
แซ่บป่ะ
โอ้เสียบเด้อพี่น้อง เอากินโอ้ยมีแต่เนื้อเอียนเลยเอ้า
แม่หยัง คิว
เอากินเดี๋ยวก็แมงเมามา ครับ
อันนี้ก็
มันหอมแต่ใบกะเพรานี่แหละครับ เมื่อพอสองตัวบ่เขียว
ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สอง
ฮะ
อันนี้ตัวที่สอง
เอา
อันน้ำน้ำ
ฮะ
น้ำแกงน้ำ
น้ำต้มน้ำต้มน้ำต้ม
เลือด
เอา
เลือดอ่อนก็ยางเลือด
มาตาจะกินเลือดเอียนนี่แซ่บ นี่เอ้ย โอ้เสียบ นั่นโอ้ยล้นเลยเลือดเนี่ย บอกกินเดี๋ยวก็แม่งมา เดี๋ยวเราจะกินบ่เลี้ยว
แม่งมา ถือ
อู้เสียบนี่
แข็ง
นี่ ต้มเปรตต้มเปรต
ตาหนาจะกินไหน
ตากินน้ำต้ม
เขากินน้ำต้มน้ำ
โอ้ยว่าเขาก็หมดละ
นี่ครับนี่ คำใหญ่ๆครับนี่
ว่าเสียบ่ว่า
ทุกกินคำใหญ่ๆพ่อใหญ่หมอเบิ่งเบิ่ง อวบเอ้ย
กินเบิ่งใหญ่ๆเออได้เลย
โอ้ยไปตูอยู่แต่นาลูกว่า
กินเลย
คำใหญ่ๆอวบ
สอนปฏิมบุกกับปาก
อู้ เสียบเสียบเสียบ
กินผักสูเบิ่งกินผักสูเบิ่ง
ยกโป้เบิ่งมันเสียบแห้งปานไหน
เบิดแล้วเขาเบิดแล้ว
บ้านเบิ่ง
ยับใกล้ๆ
ไอเรียน
เอาเอียนโอ้เดี๋ยว มันก็คือเตียบเลยเนาะ เปื่อยเนาะ
ว่าเอาเขาวะ
เอา
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เอา
เสียงหยัง
ฟ้า
เสียงฟ้าห้องเด้อครับพี่น้อง เสียบครับนี่ทั้งเสียบทั้งเผ็ดไฟตู้ครับนี่
มันตำคือบ่กิน
เอา
เยอะกินหน่อยจนเบิดขวดนึง
โอ้เปื่อยดีลูกว่าตัวนี้
เวลาเบิ่งน้ำตุกกินน้ำเบิดขวดนึง
กินไป
ไอ้ยาน
โอ้ กิน
กินแต่เอียนบ่กินข้าว
เดี๋ยวตาหดไหนเลยนี่โอ้ยนี่เอา โอ้ยเอา เร็ว นี่ตะตอนเนื้อเลยเนี่ย เร็วเร็วเร็วสมอจะว่าอู้น้องฟุกเก่งมากเลยเร็ว นี่ตอนใบกะเพราครับนี่ แม่งหยัง
แมงเมา
เร็วพอกินแมงเมามาเหรอวะ
เบิ่งมันเฮ็ดแก้วน้ำตกเดียว
มันอยู่นั่นน่ะ โอ้ย เสียงสวบดังบุบบุบบุบเลยโว้โอ้
ที่บ้านกินนี่เดี๋ยวผม ไปจับเอาเอง
เอาเย็นอีกบัว นะ ฮะ
ว้าว
พอแล้ว
อิ่มแล้ว โอ้หลานหน่อยอิ่มแล้วครับ
คือก็
เบิดก่อนเลย
มันเอียน
ครับผมก็อิ่มแล้วเด้อครับหมดเขาแล้วครับ โอ้เสียบครับนี่ อิ่มแล้วครับนี่มีแต่กลางเอี้ยนครับนี่ หมดไป3ตู้ครับ เหลืออยู่3หมดลงนะ3 4ตัวเอี้ยน8ตู้ตัว
อะตุกกินมาจากโต
หมด
โอเคเบิดสามตู้
ตัวหนึ่ง ครับให้พี่น้องได้เบิ้งครับเมนูมื้อนี้ครับ ตัวนี้เป็น ทอดหมูครับนี่ทอด กระดูกโครงครับ
เอาเขา
ตัวนี้แม่บ้านผมก็กิน อิ่มแล้ว
เออ
เก็บสวยครับให้ตากล้องเขากินต่อครับ ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ไปจ้างเอา
บ๊ายบายเร็วๆ
<laughs>